สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับคลิปนี้ผมมาอยู่ในแพลตฟอร์มของ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มของ Facebook นั่นเองนะครับสำหรับคนที่มี สมาชิกเข้ากลุ่มน้อยนะต้องการที่เพิ่มยอดสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของกลุ่มนะครับก็สามารถ ที่จะเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มตามผมได้เลยนะ ให้คุณผู้ชมเข้ามาในเว็บไซต์นี้นะครับวิธีการเข้าก็ง่ายเลย ก็สามารถที่จะคลิกเข้ามาในลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะกล่าววางลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ พอคลิกเข้ามาแล้วก็คลิกเข้าสู่ตรงนี้ไปเลยนะคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์ kmm-t.com แบบนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่ต้องการที่ search หาก็สามารถ search ไปว่า kmm-t ได้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่ search นะ พอเข้ามาในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วนะครับหน้านี้เขาจะให้เราลงชื่อเข้าใช้คนที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่กดลงชื่อเข้าใช้ไปเลยส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับก็เข้าไปที่สมัครสมาชิกด้านมุมขวามือตัวนี้เลย นะครับตัวนี้ก็จะให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลชื่อจริงนามสกุลนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาเลยก็ได้นะต่อมาจะเป็นรหัสผ่านนะครับรหัสผ่านตัวนี้คุณผู้ชมต้องจดจำรหัสผ่านให้ดีเลยทำการยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง จากนั้นก็อย่าลืมติ๊กไปที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติทุกครั้งเลยนะทำการกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับส่วนคนที่จะสมัครใช้งานที่ Google นะครับก็กดสมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail Google ตรงนี้ไปได้เลยนะก็จะเป็นการสมัครใช้งานด้วยอีเมลนั่นเองนะ การสมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านในการลงชื่อเข้าใช้งานด้านหน้าตรงนี้ไปได้เลยนะส่วนคนที่สมัครใช้งานใน Google ไปก็กดลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google ตรงนี้ไปได้เลยนะ กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะครับ การกดลงชื่อเข้าใช้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านนี้จะเป็นหน้าประวัติการซื้อนะให้คลิกไปที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ก่อนนะครับก็จะไปสั่งซื้อกันก่อนนะ ก็จะมีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยก็จะมีทั้ง Facebook Instagram TikTok YouTube Telegram Twitter SEO ตรงนี้ก็มีหลายแพลตฟอร์มให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ตรงนี้ผมใช้แพลตฟอร์มของ Facebook นะครับผมก็เริ่มที่ Facebook ตรงนี้เลยจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้จะมีหลายหมวดหมู่ให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับ ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยตรงนี้ผมเลือกไปที่เพิ่มคนเข้ากลุ่มตรงนี้เลยนะครับ จากนั้นหมวดบริการตรงนี้ก็จะมีหลายบริการให้กับเราได้เลือกใช้กันเลยนะครับตัวนี้ คุณสามารถเลือกใช้ได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยตรงนี้ผมเลือกที่อันแรกสุดเลยนะผมก็เลือกไปเลยนะครับ จากนั้นครับจะมีคำอธิบายให้กับเราได้อ่านตรงนี้ก็อย่าลืมอ่านกันนะครับถือว่าเป็นหมายเหตุสำคัญมากๆก็อ่านเข้าใจเลย ต่อมาจะมีการวางลิงก์นะครับก็คือเป็นลิงก์ของกลุ่ม Facebook มาเลยก็ copy ลิงก์ข้างบนมาเลยนะครับ จากนั้นใส่ลงไปในช่องนี้นะครับแล้วก็ใส่จำนวนหรือปริมาณที่ต้องการที่เพิ่มเข้าไปนั่นก็อย่าลืมตรวจขั้นต่ำตรงนี้ด้วยว่าขั้นต่ำอยู่ที่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นั่นเองตรงนี้อยู่ที่100ถึง50,000ตรงนี้นะผมก็ใส่สัก100นะก็ใส่100เข้าไป นะครับจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่กดส่งไปได้เลยกดสั่งซื้อไปได้เลยนะ ผลการกดสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นเว็บจะมีคำแจ้งเตือนขึ้นมา ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว ตรงนี้นะครับ แสดงว่าคุณผู้ชมสั่งซื้อเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อ ของคุณผู้ชมได้นะครับ ก็เข้าที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ คุณสามารถตรวจสอบได้เลยว่า บริการที่คุณผู้ชมสั่งซื้อเข้าไปนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับ หรือว่าลิงก์ที่ใส่เข้ามานั้นถูกต้องหรือเปล่านะก็สามารถคลิกเข้าไปดูแบบนี้ได้เลยนะ ตรงนี้ก็เป็นสถานะของเว็บไซต์บอกอยู่ว่ารอดำเนินการอยู่นั่นเองนะครับระหว่างที่เว็บไซต์ดำเนินการอยู่ผมก็จะแนะนำ เมนูต่างๆของเว็บไซต์ต่อเลยนะ เมนูต่อมาจะเป็นเมนูบริการ บริการนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการทั้งหมดไว้ก็สามารถเข้ามาค้นหาบริการได้จากตรงนี้ได้เลย นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดรวบรวมไว้แล้วนะ ต่อมาจะเป็นเมนูการเติมเงินนะครับข้างบนตรงนี้เลยนะ ก็สามารถเติมเงินได้หลายช่องทางเลย ก็จะมีช่องทางสแกน QR Code ก็สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยนะก็จะมีชิวเพย์ด้วยตรงนี้ ก็สามารถเติมเงินได้ตรงนี้หลายช่องทางเหมือนกันนะ ต่อมาจะเป็นโอนเงินเนี่ยสลิปก็สามารถโอนเงินได้ทุกธนาคารเลยนะ ก็สามารถโอนเงินทางเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อมาจะเป็นอังเปา wallet นะครับ แล้วก็คริปโตนะคริปโตก็เป็นการเติมเงินของต่างประเทศก็สามารถใช้สกุลเงินของต่างประเทศได้นะครับ พวกบิตคอยน์หรือ US ดอลลาร์ก็สามารถใช้ได้เลยนะ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินนั่นเองด้านขวามือตัวตรงนี้นะ ถ้าคุณผู้ชมเติมเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นตรงนี้ให้กับเราได้เห็นเลย ว่าเติมไปเมื่อไหร่และเติมมาเท่าไหร่นั่นเอง ต่อมาก็จะเป็นเมนูการคืนเงินนะครับ ก็จะเป็นเมนูที่รวบรวมบริการที่ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับเขาจะทำการคืนเงินให้เรานั่นเอง จะคืนให้เราตรง ID นี้เลย หรือ ID ที่ใช้อยู่นั่นเองจะไม่คืนให้เราตรงธนาคารนะ ต่อมาก็จะเป็นเมนูดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับถ้าคุณผู้ชมใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android นะครับ แล้วก็ระบบ iOS เลยหรือว่า Play Store กับ App Store นะ ต่อมาถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะแนะนำเพื่อนไปใช้เว็บไซต์นี้ ก็เข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลย แล้วก็ Copy ลิงก์ตรงนี้ไปเลยนะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมได้ใช้งานเว็บไซต์ง่ายๆกันได้เลยนะ ส่วนด้านล่างนี้จะเป็นรายละเอียดกันนะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดตรงนี้เข้าใจได้เลย นะครับ ในการแนะนำเพื่อนนั่นเอง นะครับคุณผู้ชมต้องการที่ติดต่อมีหรือมีปัญหาอะไรยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถติดต่อมีได้ที่นั่นเลย ก็เข้าไปที่หน้าคำซื้อใหม่ก่อนนะ ก็จะมีข้อติดต่อมีก็คลิกเข้าไปเลย ก็สามารถติดต่อมีได้ ทั้ง2ช่องทางนี้ได้เลยเดี๋ยวก็จะเป็นช่องทางตัวช่วยเหลือนะครับแล้วช่องทางไลน์นะ ผมการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นไปดูแล้วว่ายอดสมาชิกของเราเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดสมาชิกก็อยู่ที่31นะครับ ก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะเพื่อดูว่าเว็บไซต์ดำเนินการให้เราเสร็จสิ้นหรือยังนะฮะ ตัวยอดสมาชิกก็ทำการเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมก็เพิ่มขึ้นมาเป็น131เลยนะครับ ตอนนี้สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้เว็บไซต์นี้นะครับหรือสนใจในเว็บไซต์นี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถที่คลิกเข้ามาในลิงก์ได้เลยนะครับ จะได้ไม่ search หายุ่งยากส่วนสำหรับพอคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ